หอมรักบุกมาที่อ่าวน้ำเมา หวังจะให้นายหัวอันดามัน รับผิดชอบลูกในท้องของน้องสาวเธอ เธอว่า คนซวยยังหอมรักไม่รู้ว่าที่นี่กำลังมีอะไรรอเธออยู่ เมื่อแรกเห็นสาวตัวเล็กตาแป๋วที่มาขอพบเขาทั้งที่ไม่เคยรู้จัก แถมยังหาว่าเขาไปทำน้องเธอท้องอีกด้วย แล้วก็ไปทำอะไรแบบนั้นตั้งแต่ตอนไหน วันๆก็นอนแผ่อยู่ที่หาดน้ำเมาเนี่ย เอ๊ะ มิดละสิแม่คุณ <laughs> นายหัวขี้แกล้งระดับห้าดาวกำลังมีอะไรสนุกสนุกให้ทำแล้วสินะ เธอจะต้องเข็ดกับการเป็นสิบแปดมงกุฎไปเลยล่ะยายตัวร้าย ไม่ตบแล้วหอมรักว่า แล้วทำตาเขียวใส่เขา ใครจะไปกล้าตบนายหัวอันดามันกันล่ะคะ อุ๊ย รู้แล้วเหรอครับ เขายิ้มแย่ขณะที่หอมรักโมโหกลับไปอีกวูบละตอนนี้ เขาเห็นเธอเป็นอะไรกันนะ นี่เขารู้มาตลอดเลยสินะ รู้ทั้งรู้ก็ยังหลอกเธอใช่ไหม รู้แล้ว โอ๊ยนี่นายรู้มาตลอดใช่ไหม ว่าอะไรยังไง แล้วทำไมนายถึงหลอกฉันอยู่ได้ หอมรักทำตาโต เมื่อเริ่มลำดับเหตุการณ์ทั้งหมด นี่เขาแกล้งเธอ บ้านี่แกล้งเธอใช่ไหม เออ คือ นี่แน่นี่แน่อืมนี่แน่อีตาคนบ้า อีตาบ้า เอ้ย ตายซะเถอะ พอเริ่มโมโห หอมรักก็เริ่มทั้งทุบทั้งตบเขาอีกรอบ โดนหนักๆเข้า อันดามันก็ครางอ่อย รวบมือเธอไว้ทั้งสองข้างชูเหนือหัว กดตัวเธอไว้ด้วยตัวเขา จนเธอแทบจะจมเตียง เสียงทุ้มกระซิบขู่ หยุดนะ หยุดได้ล่ะ ถ้ามีหยุดนะผมจะปล้ำ พบกับความฟินที่ช่องฟินใจได้แล้วนะคะ กับตารักสีครามฉบับรีรันค่ะ แอดอ้อมทำการพากย์ใหม่นะคะ มาให้แฟนๆได้ฟังกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ใครที่ยังไม่เคยได้ฟังก็ฝากติดตามนิยายน่ารักกุ๊กกิ๊กชวนบันเทิงเรื่องนี้ ได้ที่ช่องฟินใจ โดยแอดอ้อมพาฟิน เธอจะเกือบจะหลุดเพราะฉันมีสองที่ <laughs> ยังไงก็เรื่องนี้ลงที่ช่องนี้นะจ๊ะ สมัครสมาชิกได้นะ เป็นกำลังใจให้กับแอดอ้อมได้จ้า แล้วพบกับตารักสีคราม อาทิตย์หน้าลงชัวร์ แล้วเจอกันจ้ะ